ว้ายทำไงดีไม่มีที่จอดเลยอะ โอ้โห นั่นที่ว่างนี่ ดีจังเลย โชคดีจังเลยที่จอดอยู่หน้าร้านพอดี ลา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 
สวัสดีค่ะ Banana Gift Shop ยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะ
โอ้โห นี่
ทำไม
รถยังไงเนี่ยระวังหน่อยแน่
รถก็เยอะ รถติดจริงๆฉันขับอยู่เลนฉันเนี่ย
โอ้โหปาดมาได้ โถ่เอ้ยมา
เอ๊ะอันไหนดีนะ
โอ้โหนี่อะไรกันเนี่ย
จะได้ไปเมื่อไหร่เนี่ย
จอดไม่เป็นที่เป็นทางก็อย่างนี้แหละ
กันอย่างนี้ตายแล้ว
คนอื่นเขาลำบากนะเนี่ย
ประสาทเสียเนี่ย โอ้ติด
ไปไม่กี่
มาก
ไปไหนกัน
เลย
เลยเนี่ย
แล้ว
เยอะแยะมากเลย โอ้โหนี่
เห็นแก่ตัวรถมันติดอะไรเนี่ย
เฮ้ย ตายละแย่ชะมัดเลย
ยังไงเนี่ย ไปดีแล้ว
นี่รถเธอหรือเปล่าเนี่ยฮะ
นานแล้วนะเนี่ยเสียเวลาจริงๆเลย
ใจ
จอดนะ
อุ้ยขอโทษจริงๆค่ะหนูไม่ทันสังเกตเลยอะขอโทษด้วยนะคะ
ถ้าไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับน้องๆ ก็ให้สังเกตก่อนนะครับว่ามีป้ายแบบนี้อยู่ตรงที่จอดหรือเปล่า ถ้ามีน้องๆจอดไม่ได้นะครับ เพราะมันคือป้ายห้ามจอด และอีกอย่างหนึ่งที่ห้ามจอดเหมือนกันก็คือ แถบขาวแดงที่อยู่ตรงขอบฟุตบาทไง ส่วนขาวเหลืองจอดได้ชั่วคราว มีแต่ขาวดำเท่านั้นล่ะครับที่จอดได้ เท่านี้น้องๆก็จะจอดรถได้ถูกที่ถูกทาง ถูกกฎจราจรแล้วล่ะครับ เอาละครับ พี่มิวกี้เวย์ต้องไปแล้วล่ะ แล้วเจอกันใหม่คราวหน้านะครับ บ๊ายบาย